อ่าสวัสดีนะคะทุกคน วันนี้อาจารย์หมอปลากำลังเขี่ยให้คุณแม่นะคะ นี่นะคะ เป็นกระดูกทับเส้นที่หลังร้าวลงสะโพกนะคะอ่ามาสัมภาษณ์กันหน่อยมาเขี่ยได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ คุณแม่ครับเดินทางมาจากไหนคะ
นครสวรรค์
อ่ามาจากนครสวรรค์นะคะ วันนี้มาทำกระดูกทับเส้นที่หลังร้าวลงสะโพกกับอาจารย์หมอปลาใช่ไหมคะ
จ้า จ้า
ค่ะอ่าคุณแม่ทำอะไรอยู่คะที่บ้าน
ทำ
โต๊ะ
ทำทำโต๊ะจีน
ค่ะทำโต๊ะจีนนะคะอยู่นครสวรรค์นะคะอ่ะโต๊ะจีนชื่ออะไรคะเนี่ย
จ้า ครัวดีสาระ
อ่าโต๊ะจีนครัวดีสาระนะคะ ที่นครสวรรค์ไปอุดหนุนคุณแม่ได้นะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าใครแวะไปนครสวรรค์ไปอุดหนุนแม่ได้นะคะ ที่ครัวดีสาระนะคะ โต๊ะจีนของคุณแม่นะคะ ค่ะ วันนี้เขี่ยกระดูกทับเส้นที่หลังร้าวลงสะโพกไหนลองก้มแตะพื้นให้อาจารย์หมอปลาดูหน่อยสิคะว่าเป็นไงบ้าง นี่นะคะ ได้ขนาดนี้เลยนะคะ ทุกคนเขี่ยกระดูกทับเส้นร้าวลงขานะคะ
อืม จ้า
ก้มได้ขนาดนี้เลยนะคะรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
จ้า รู้สึกดีเบาค่ะ
เบานะคะค่ะไหนยกขาให้ดูหน่อยสิคะ
จ้าเบา
นี่นะคะ ยกสูงขนาดนี้เลยนะคะ ทุกคน
อ่า
ค่ะ คุณแม่ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ที่จะมาเขี่ยกระดูกทับเส้นนะคะ กับอาจารย์หมอปลา กระดูกทับเส้นที่หลัง สะโพกร้าวลงขานะคะ ค่ะ มาเขี่ยกับอาจารย์หมอปลามาแบบปวดๆเลยนะคะ ไม่ต้องกินยามาเลย วันนั้นจะใช้วิธีการเขี่ยเส้นออกจากข้างกระดูก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องหายปวดแน่นอนค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องหายปวดนะคะ ค่ะ และใครที่ปวดหัวเข่านะคะ มาเขี่ยกับอาจารย์หมอปลานะคะ วันนั้นจะเห็นผล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปวดหัวเข่าเนี่ยหมอปลาใช้วิธีการเขี่ยเส้นนะคะ หายปวด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาแบบปวดๆเลย ไม่ต้องกินยาเลยนะคะ ปวดหัวเข่าเนี่ยหาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนั้นต้องหายปวดนะคะ โดยการเขี่ยเส้นของอาจารย์หมอปลานะคะ ค่ะ แล้วก็ฝากไว้หน่อย กระดูกทับเอ่อพวกเส้นเลือดตีบในสมอง มาเขี่ยเส้นคัดเส้นออกบ้างนะคะ กลับไปกายภาพได้ดีเลยนะคะ ค่ะ และอ๋อคอบ่าไหล่ที่ตึงเนี่ยปวดแขนยกแขนไม่ขึ้นเนี่ย วันนั้นจะทำให้เห็นเลยว่าต้องยกแขนขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันนั้นต้องยกแขนขึ้นแน่นอนค่ะ ค่ะ โดยการเขี่ยเส้นของอาจารย์หมอปลา ใครสนใจติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด สอง หก ห้า ค่ะ ติดต่อมาหาอาจารย์หมอปลาได้นะคะ อาการเหล่านี้ที่อาจารย์หมอปลาบอกไป จะใช้วิธีการไม้เขี่ยเส้นของอาจารย์หมอปลา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องหายปวด มาแบบปวดๆไม่ต้องกินยาเลยนะคะ ทุกคน ค่ะ ฝากไว้หน่อยค่ะ อาจารย์หมอปลาเขี่ยเส้นไม้เทวดาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณแม่ขอบคุณค่ะ ค่ะ